ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ การขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการของนางนารีรัตน์ สาลีมน ตำแหน่งครู โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสมุทรปราการ นางนารีรัตน์ สาลีมน เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัจจุบัน อายุ สี่สิบสาม ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาไทย จากสถาบันราชภัฏลำปาง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประสบการณ์ความเป็นครู ยี่สิบ ปี ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียน พจน์พิทยพยัต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสมุทรปราการ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมคุณธรรม กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมชุมนุมสรรสร้างประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุ ชุมนุมคำคม ชุมนุมสีสันปั้นปูน โดยมีชั่วโมงการสอน สิบแปด ชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา หัวหน้างานมาตรฐานสถานศึกษา หัวหน้างานแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หัวหน้างานพิธีกรโรงเรียน เจ้าหน้าที่งานวิจัยในชั้นเรียน และเป็นหัวหน้าระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รับผิดชอบโครงการกิจกรรมของโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมประกันคุณภาพ สอง กิจกรรมมาตรฐานสถานศึกษา สาม กิจกรรมพัฒนาระบบงานประกัน สี่ กิจกรรมทัศนศึกษา ห้า กิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน และการสื่อสาร การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย นางนารีรัตน์ สาลีมน ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน โดยเข้าและออกการสอนตรงตามเวลาที่กำหนด มาปฏิบัติราชการก่อนเวลาและกลับหลังเวลาราชการ อุทิศตน และเสียสละเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ เป็นผู้มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ร่วมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น จนประสบความสำเร็จ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางนารีรัตน์ สาลีมน เป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่น ขยันในหน้าที่ อดทน และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุณค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง และยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา ปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำบุญตักบาตร เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ วันรักโรงเรียน วันเข้าพรรษา ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรม จริยธรรมแก่ผู้เรียน ในการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ ยึดหลักนิติธรรมในความถูกต้อง คำนึงถึงความซื่อสัตย์ สุจริต ระเบียบวินัยข้าราชการอย่างเคร่งครัด ยึดหลักธรรมาภิบาล ไม่เบียดเบียนเวลาของผู้เรียน ไม่ใช้ผู้เรียนเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ให้กับตนเอง โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยความรัก ความเอาใจใส่ต่องานที่รับผิดชอบ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ให้ความสำคัญกับงานในทุกๆด้าน ถือว่างานแต่ละด้านนั้นมีความสำคัญเท่ากัน มีความพยายามและอดทน ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ประพฤติตนให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงาน ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางนารีรัตน์ สาลีมน เป็นผู้ปฏิบัติตนด้วยการดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดมั่นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า เรื่องความพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้จ่ายเงินตามฐานะ หลีกเลี่ยงการจ่ายเงินเกินตัว มีการจัดการรายได้ของครอบครัวอย่างเหมาะสม บริหารจัดการรายได้ และมีการเก็บออมเพื่อใช้จ่ายในเวลาจำเป็น นอกจากรายได้จากงานประจำแล้ว ยังได้ใช้เวลาว่างหารายได้พิเศษ เช่น การขายของ เพื่อหารายได้มาเพิ่มพูนจุนเจือครอบครัว ยอมรับในความพอดี พอใจ ในสิ่งที่มีอยู่ ปฏิบัติตนจนเป็นนิสัย ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ประพฤติตนตามระเบียบและจรรยาบรรณครู สนับสนุนผู้เรียนร่วมรณรงค์ให้เห็นโทษของสิ่งเสพติด ร่วมกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น และให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่ออบายมุข สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมของผู้เรียน ยินดีให้การบริการข้อมูลข่าวสารของทางราชการ และส่วนบุคคล ให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบอย่างถูกต้อง ไม่บิดเบือน ให้บริการข้อมูลข่าวสารด้วยความเต็มใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส กระตือรือร้น มีความรวดเร็ว ถูกต้อง จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหาร ให้เป็นหัวหน้างานพิธีกรของโรงเรียน ตอนที่สี่ ความรักความศรัทธาในวิชาชีพครู นางนารีรัตน์สาลีมน เป็นผู้มีความรักความศรัทธาในวิชาชีพครู มีความภาคภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพ เข้าร่วมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพต่างๆ เช่น สมาชิกครุสภา สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู สมาชิกการฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อช่วยเพื่อนสมาชิกครุสภา สมาชิกกลุ่มเพจ เฟซบุ๊ก เช่น กลุ่มชมรมครูภูธร กลุ่มชุมนุม พี แอล ซี กลุ่มชมรมครูภาษาไทย กลุ่มสื่อการสอน กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มโรงเรียนรักษาศีลห้า เป็นต้น นางนารีรัตน์สาลีมน ได้ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบ วินัย จรรยาบรรณวิชาชีพครู และระเบียบขององค์กรอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาชื่อเสียงเกียรติภูมิแห่งวิชาชีพครู ให้มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีความเจริญก้าวหน้า สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ กิจกรรมวันปัจฉิมนิเทศ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆทางพุทธศาสนา กิจกรรมสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมอบรม ประชุมสัมมนาทางวิชาการที่เกี่ยวข้อง เช่น การสัมมนาวิชาการ การประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษารอบสี่ การประชุมสัมมนาการทบทวนมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาเป็นต้น ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ จึงได้รับมอบหมายจากผู้บริหารให้เป็นหัวหน้างานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา หัวหน้างานมาตรฐานและแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา เป็นหัวหน้างานพิธีกรของโรงเรียน และเป็นผู้นำในการดำเนินงานหลายๆอย่าง เช่น เป็นแกนนำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นหัวหน้ากองลูกเสือเนตรนารี เป็นคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับรางวัลคุณภาพ เอส ซี คิว เอ เป็นหัวหน้าประสานงานการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ นักเรียนเรียนรวม เป็นหัวหน้าการประเมินโรงเรียนเพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน ด้านการบริหารและการจัดการ ตอนที่ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางนารีรัตน์ สาลีมน ได้ถ่ายทอดความรู้ด้านการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ ปฏิบัติการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่จัดทำขึ้นตามลำดับขั้นตอนอย่างต่อเนื่องจนครบตามหลักสูตร เน้นทักษะการเรียนรู้ที่คงทนให้แก่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช้วิธีการสอนเชิงรุก นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการสอน และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้เทคโนโลยีสืบค้นข้อมูลในการเรียนรู้ ให้การดูแลเอาใจใส่ผู้เรียนทุกคนทั้งด้านการสอนและการเป็นครูที่ปรึกษา อบรมบ่มนิสัยนักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ในการช่วยเหลือและส่งเสริมผู้เรียนให้มีความยุติธรรม แก่ผู้เรียนทุกคน ตั้งใจดูแลอบรมให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความประพฤติที่ดีงาม อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นผู้มีความขยัน ใฝ่ศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเวลาราชการ หรือนอกเวลาราชการ จะศึกษาค้นคว้าข้อมูลในสาขาวิชาที่สอน ทั้งในหนังสือ ระบบอินเทอร์เน็ต บทเรียนสำเร็จรูป โปรแกรมสื่อการสอน นำความรู้ที่ได้จากการศึกษามาพัฒนากระบวนการเรียนการสอน ได้ใช้เวลาว่าง สร้างสรรค์และพัฒนาสื่อการสอนให้เหมาะสม ศึกษาวิธีการต่างๆ ในเพจ เฟซบุ๊ก การอบรม สัมมนา ประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อนำวิทยาการใหม่ๆ มาจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน เพื่อให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลทั้งต่อผู้เรียน และการทำงานให้บรรลุผลสำเร็จ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ นางนารีรัตน์ สาลีมน เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารและการจัดการเรียนรู้ ร่วมจัดทำหลักสูตรโดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนา นำไปใช้ ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วน ตามองค์ประกอบ สอดคล้องกับหลักสูตรผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาให้ถูกต้อง เน้นทักษะ และกระบวนการการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดี มีแฟ้มสะสมผลงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการ วิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการบริการทางวิชาการ และวิชาชีพ ด้วยการเป็นวิทยากร การเผยแพร่เอกสารทางวิชาการ ให้ความร่วมมือ ด้านวิชาการ และวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเท และมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้นางนารีรัตน์ สาลีมน ได้รับรางวัล หนึ่ง เครื่องราชอิสริยาภรณ์เบญจมดิเรกคุณาภรณ์ ชั้นที่ห้า เบญจมดิเรกคุณาภรณ์ สอง ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตรีตราภรณ์มงกุฎไทย สาม ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ห้า ครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน หก ได้รับรางวัลครูภาษาไทยดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ็ด รางวัลแม่ดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ แปด ได้รับรางวัลครูภาษาไทยดีเด่น จากสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสมุทรปราการ เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เก้า ได้รับรางวัลผู้บำเพ็ญประโยชน์ มีวิริยะอุตสาหะ จากสมาคมครูเอกชน เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิบ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ผลงานนักเรียนที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันต่อคำศัพท์คำคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การเขียนสะกดคำ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สี่ ครูผู้ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมประกวดจัดทำพานไหว้ครู ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ห้า ครูผู้ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมประกวดการจัดทำป้ายนิเทศ วันภาษาไทย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง หก ครูผู้ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมประกวดจัดป้ายนิเทศ พระบิดาแห่งศาสตร์เก้าแขนง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เจ็ด ครูผู้ส่งเสริมนักเรียน ประกวดห้องเรียนสะอาด แปด ครูผู้ส่งเสริมนักเรียน เข้าร่วมประกวดการแข่งขันมารยาทไทย รางวัลระดับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เก้า ครูผู้ส่งเสริมนักเรียน แต่งกายชุดอาเซียน รางวัลรองชนะเลิศ สิบ ครูผู้ส่งเสริมนักเรียน เข้าร่วมประกวดกิจกรรม ชุดรีไซเคิล รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากนี้ยังมีผลงานการส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมประกวดการแข่งขันที่ผ่านมาอีกมากมาย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน แนะนำ นางนารีรัตน์ สาลีมน จะขอน้อมรับทุกคำแนะนำ และพร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนาที่ดีขึ้น ขอขอบพระคุณมาณที่นี้เป็นอย่างสูง